ว่าให้ช่วยติดตามเรื่องถนนทั้งสองเส้นนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยลดปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ
รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่มามอบบ้านให้แม่วันนี้นะคะ ขอกราบขอบคุณมากค่ะ
โครงการดีๆนี้เราจะทำตลอดไปทุกปีนะครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของเด็กนักเรียนของเยาวชนของตำบลมาบยางพรของเราตลอดไป ปัญหาสำคัญนะครับวันนี้ถนนเส้นรอยสามศูนย์หนึ่งสามกมแรกถึงกมสิบห้าจุดหกปากร่วมปลวกแดงนะครับวันนี้ได้มีความหวังนะครับว่าจะได้คลี่คลายมาตามที่ปัญหาเกิดขึ้นมาห้าปีนะครับวันนี้ท่านผอ.พิเชษฐ์แสนศรีท่านย้ายมาดำรงตำแหน่งผอ.ทางหลวงชนบทระยองผมก็ถือโอกาสเข้าพบท่านงานปัญหาให้ท่านทราบว่าบ้านยำพรของผมนั้นเจอปัญหาแสนสาหัสมาสี่ห้าปีเต็มๆ ตอนนี้ว่างบของทชนะฮะ
ครับ
เขา มีงบมากแค่ไหนครับที่ว่าจะต้องเยียวยาก่อนที่จะเกิดสัญญาในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ด หกแปดเนี่ย
ก็ ผมเยียวยาเนี่ยไอ้งบที่ตรงเนี้ยผมเต็มที่เลยผมขอเดี๋ยวผมทำประมาณราคาแล้วก็ดูพื้นที่ผิวที่เสียหายเดี๋ยวผมก็ทำชั่วคราวไปปูผิวจราจรไปให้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 ปลอดภัยนะครับก็ทำให้ดีที่สุดครับก็งบงบเนี่ยอยู่ที่เดี๋ยวผมต้องไปสำรวจก่อนนะครับว่าต้องใช้งบเท่าไหร่เดี๋ยวผมของบมาแล้วก็จากจากส่วนกลางจากกรมมาแล้วก็จะผมเข้าไปทำเองนะครับเป็นงบดำเนินดำเนินการเองก็ทำให้เร็วที่สุดอย่างเช่นยกอย่างเช่นผิวผิวจราจรที่ที่มันขรุขระก็จะทำก็จะซื้อแอสฟัลต์มาปูใหม่ให้เป็นเชื่อมกับทางทางทางที่มันดีทางเก่าอยู่แล้วนะครับไอ้ส่วนช่องที่เป็น ที่สี่แยกต่างๆเนี่ยผมก็จะคืนผิวจราจรให้ให้ให้รถมัน flow flow มากขึ้นนะครับอย่างเช่นตรงหน้าอบตมาบยางพรผมก็จะไปเดี๋ยวก็ไปปรับปรุงใหม่แล้วก็จะไปไหลทางที่มันสูงๆหน้าโรงเรียนก็จะเดี๋ยวทำให้มันเสมอแล้วก็ปูปูผิวแล้วก็จะทำคืนผิวแล้วก็จะทำให้เอา barrier ไปกั้นเพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะบอกทิศทางจราจรกำหนดทิศทางจราจรให้มันดีที่สุดครับ
วันนี้ผมจะมารายงานความคืบหน้า หลังจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนั้นผมไปยื่นเรื่องยื่นหนังสือกับทางหลวงชนบทระยองต้อนรับท่านผอ.คนใหม่ท่านพิเชษฐ์แสนศรีนะครับเรื่องที่ว่าถนนเส้นนี้มันบอกเลิกสัญญาไปแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปเราจะทำยังไงทช.จะทำยังไงจะเยียวยาให้ชาวบ้านยำพรได้รับความสะดวกขึ้นมากกว่าเดิมที่ได้ทนทรมานมาห้าปีวันนี้ท่านพิเชษฐ์นะครับรับปากข้าราชการต่อข้าราชการด้วยกันต่อไปนี้ผมจะพูดถึงอำนาจและหน้าที่นะครับอำนาจนั้นอยู่ที่ทช.ครับหน้าที่อยู่ที่อบต.อบต.ต้องติดตามงานให้ชาวบ้านติดตามเป็นตัวแทนชาวบ้านนับจากนี้เป็นต้นไปวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับเช้านี้ท่านก็ได้รับการ รับเรื่องจากผมวันนั้นท่านก็รับปากเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ท่านได้เอาเครื่องจักรเครื่องจักรกลขนาดหนักทำถนนปรับผิวจราจรคืนผิวจราจรเป็นงานแรกของท่านเป็นรูปธรรมนะครับเอาแอดฟานติกนะครับเอาเครื่องจักรหนัก ปลดอัดเป็นอย่างดีมาตรฐานของการของกรมทางของทชเลยก็ว่าได้ผมก็เลยเข้าไปดูตรวจงานมาแล้วเป็นที่น่าพอใจสำหรับผู้บริหารและกองช่างของผมท่านผอ.ก็ไปดูแล้วสเปคการทำถนนก็เช่นนี้แหละครับต่อไปนี้หลายๆจุดไม่ว่าเป็นผิวจราจรป้ายจราจรไฟระบบความปลอดภัยแก่ผู้สัญจรไปมาท่านเพิ่งลงจากผมจากห้องไปเมื่อกี้เนี่ยท่านขึ้นมาให้เกียรติผมขึ้นมาหาผมพร้อมทีมงานทั้งทั้งสิบคนนะครับที่จะต้องรับผิดชอบเส้นนี้ต่อไปนี้ทั้งหมดเข้ามารายงานว่าขั้นตอนการทำงานของท่านจะเป็นอย่างไรต่อไป กิจกรรมเราจัดขึ้นที่กองพลลาดตระเวนกองพลนาวิกโยธินตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี วัตถุประสงค์เราก็มีหลักๆคือเบสิกเบื้องต้นในการดูแลตัวเองก่อนที่หน่วยงานของรัฐหน่วยงานนอกจะเข้ามาดูแลเช่นว่าทำ ซี พี อาร์ ครับการกู้ชีพโดยการปั๊มชีพจรหัวใจเบื้องต้นนะครับการดับเพลิงด้วยน้ำการป้องกันอัคคีไฟเบื้องต้นนะครับเป็นใส่สี่วัตถุประสงค์ประมาณนี้เราได้รับความร่วมมือจากท่านวิทยากรของกองพลลาดตระเวนนะครับของค่ายฐานสัตหีบนะครับแล้วก็ของวิทยากรคุณครูทั้งสี่โรงเรียนนักเรียนสี่สิบสี่คนนะครับมาครบวันนี้จิตอาสานักเรียนให้ความสนใจสนุกสนาน มีความเพลิดเพลินในการเข้าค่ายในครั้งนี้สองวันสองคืนโครงการดีๆนี้เราจะทำตลอดไปทุกปีนะครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของเด็กนักเรียนของเยาวชนของตำบลมาบยางพรของเราตลอดไปนะครับโดยเฉพาะท่านคุณครู และท่านวิทยากรภายนอกนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เมื่อจบหลักสูตรแล้วนักเรียนท่านวิทยากรก็จะได้นำความรู้ความสามารถในการอบรมในครั้งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นพื้นฐานในการดูแลครอบครัวและสังคมต่อไปในอนาคตครับ วันนี้ ผมจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวมาบยางพรว่า จะมีการวางศิลาฤกษ์ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพรแห่งใหม่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลพระชนมพรรษาหกพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอาทิตย์นี้นะครับผมจะประชาสัมพันธ์เรื่องว่าที่มาที่ไปของโครงการนี้คือบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นนั้นได้มอบที่ดินให้เราเป็นระยะเวลามาสิบกว่าปีแล้วสิบห้าปีเรายังไม่ทำตามวัตถุประสงค์ที่เขามอบให้วันนี้ผมในฐานะองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพร ได้ขับเคลื่อนได้มีการเซ็นอนุมัติจากท่านผู้ว่าวงศ์ไตรรัตน์ให้ก่อสร้างได้แล้วผมจึงถือวันที่แปดนี้เป็นวันมหาฤกษ์มหาชัยนะครับขอให้เราทุกคนร่วมกันมาสร้างประวัติศาสตร์ ในการที่จะวางศิลาฤกษ์ ที่ทำการแห่งใหม่นี้นะครับเราอีกร้อยปีสำนักงานยังอยู่แต่พวกเรานั้นฮะจะต้องเป็นอนุสรณ์ให้กับลูกหลานต่อไปว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นได้ก่อสร้างก่อตั้งวางศิลาฤกษ์ในวันที่ยี่สิบแปดปีสองพันหกสิบเจ็ดในวัน มหาฤกษ์คือวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด ครบ หก พรรษาที่มาที่ไปนะครับเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าที่ สามสิบเอ็ด ไร่นี้เรารับมอบมา สิบห้า ปีแต่ว่ามันติดขัดเรื่องระเบียบเรื่องกฎหมายวันนี้ผมได้ขับเคลื่อนตามวัตถุประสงค์ที่จะได้ก่อสร้างได้แล้ว สิบปีที่รอคอยผมรอมาสิบปีสองผู้ว่ากว่าจะอนุมัติให้สร้างสำนักงานแห่งใหม่นี้ได้นะครับไม่เป็นไรครับผมรอได้แต่วันนี้ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพรนั้นผมผลักดันนะครับผู้ว่าท่านไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ได้เซ็นอนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมก่อนที่จะมีการปลดล็อกจ่ายขาดเงินได้แต่ก็ถือเป็นความสามารถของท่านเป็นเจตนาอันแน่วแน่ของท่านผู้ว่าไตรภพวงศ์ไตรรัตน์นะครับที่อนุญาตให้ก่อสร้างสำนักงานแห่งนี้ใหม่ขึ้นมาวันนี้ผมเข้ามาตรวจการก่อสร้างงานเพราะสัญญาเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนาผู้รับเหมาเข้าพื้นที่ก็หลังจากวันที่ สิบแปด ภายใน สี่ วันนะครับวันนี้ หนึ่ง เดือนละวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี่ครบ หนึ่ง เดือนการก่อสร้างก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสัญญาจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสัญญาก่อสร้าง หนึ่ง ปีแต่ผู้รับเหมานั้นรับปากว่าจะต้องเสร็จก่อนกันยานะฮะเพราะผู้รับเหมารายนี้บริษัทสิทธิชัยเอนจิเนียริ่งนั้นมีศักยภาพในการทำงานนะครับมีทุนมีเงินนะฮะมันคือมีเงินมีสภาพคล่องในการก่อสร้างเราจึงเห็นความสำคัญเราจึงมั่นใจนะครับขอให้พี่น้องเชื่อมั่นว่าอาคารสำนักงานนี้ต้องเสร็จภายในปี หกแปด ก่อนกันยา ยี่สิบแปด นะครับเนื้อที่ สามสิบ ไร่นะครับเนื้อที่ สามสิบ ไร่เป็นที่ดินที่อมตะมอบให้โดยมีจุดประสงค์ในการที่จะให้ก่อสร้างสำนักงานแห่งนี้สุดท้ายที่ว่าอมตะมองแล้วทำไมถึงไม่สร้างนาทีเราจึงใช้ฤกษ์วันที่ ยี่สิบแปด เป็นเฉลิมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีการวางศิลาฤกษ์นะครับ วันนี้ผมมา ตรวจรับงานของการติดตั้งไฟนวัตกรรม ของตำบลมาบยางพร เจ็ด หมู่ วันนี้ได้การส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยทั้ง เจ็ด หมู่ สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า ต้น นะครับวันนี้หมู่ หก ซอย ยี่สิบเจ็ด เมื่อก่อนเส้นนี้ซอยนี้เป็นซอยที่มืด มืดตื้อเลยครับมืดตื้อจะใช้สัญจรกลางคืนนั้นไม่ได้เป็นการสุ่มเสี่ยงต่อ โจรกรรมนะครับโจรกรรม มิจฉาชีพมีในซอยนี้นะครับแต่ตอนนี้เราติดทั้งหมู่หก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าต้นนะครับเรียบร้อยแล้ว
มีโอกาสเข้ามาทำงานอยู่ที่อบต.มาบยางพรซึ่งโดยความกรุณาของท่านนายกอภิชาติเงินท้วมนะครับที่ให้มารับราชการที่นี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาวันนี้ก็จะมาขอนำเรียนต่อพ่อแม่พี่น้องแนะนำตัวต่อพ่อพ่อแม่พี่น้องมาบยางพรนะครับว่ากับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับหัวหน้าของข้าราชการสูงสุดนะครับในในในสายของข้าราชการซึ่งมีหน้าที่รับนโยบายจากท่านนายกและก็สภาองค์การบริหารส่วนตำบลในการที่จะดำเนินงานสารงานต่อจากนโยบายจากท่านนายกนะครับว่าเราในส่วนของการก็มีหน้าที่นำไปปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องมาบยางพรทุกท่านนะครับ
วันนี้ผมอยู่ที่หมู่หกตำบลมาบยางพรมีโครงการดีๆมาส่งความสุขมามอบให้กับพี่น้องชาวหมู่หกนะครับวันนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสนำทำระบบ ซี เอส อาร์ นะครับมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้เข้าเกณฑ์ที่ว่าจนจริงไม่มีที่อยู่อาศัยจริงนะครับมีทะเบียนบ้านอยู่ในตำบลมาบยางพรเป็นโครงการดีๆของธอสเนื่องในโอกาสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองครบรอบหกพรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยนะฮะแล้วเมื่อวานซืนเป็นวันที่ฉลองสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยวันแม่แห่งชาติวันนี้ถือเป็นวันโอกาสดีนะครับที่ป้าของชาวบ้านหมู่หกได้รับบ้าน สองแสน บาทนะครับทุกปีนะครับธอสจะมีโครงการดีๆให้กับของตำบลของอำเภอของจังหวัดนะฮะเข้าเกณฑ์มาตรฐานอะไรเราเขามีเกณฑ์ของเขาอยู่ก็คุณป้านี้คุณป้าพรเกทิพย์นะครับแกก็อยู่อาศัยที่นี่มาสักยี่สิบปีแล้วนะครับเป็นคนที่มีประวัติดีเข้าเกณฑ์ที่น่าจะต้องมอบให้ธนาคารอาคารผมก็เลยเห็นความยากไร้ของแกนะครับเป็นนโยบายของธอสอยู่แล้ววันนี้ผมก็เลยนำเสนอว่าความสุขที่เรามอบให้นอกจากงบของอบตแล้วก็ยังมีงบที่ภาคเอกชนภาครัฐอีกหลายหน่วยงานจะมาร่วมเสียนากับเราด้วยเรายินดีนะครับยินดีไม่เราไม่เราไม่ปิดกั้นเราไม่ว่าจะต้องเป็นงบของอบตอย่างเดียวนะครับเงินอุดหนุนหลายที่หลายอย่างเข้ามาเรายินดีหมดนะฮะงบประมาณเราจะได้ไปใช้อื่นได้แต่เราถ้าเกิดไม่มีคนอุดหนุนเราก็ยินดีถ้าเข้าเกณฑ์ไม่ผิดระเบียบถูกกฎหมายเราก็สามารถให้ได้วันนี้ผมก็ขอขอบคุณหน่วยงานธอสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เห็นความสำคัญของผู้ยากไร้ของตำบลมาบยางพรของเราโดยเฉพาะวันนี้เริ่มที่หมู่หกปีหน้างบประมาณหน้าเราก็จะหาผู้เข้าเกณฑ์อีกต่อไปนะฮะทั้งเจ็ดหมู่ใครมีมาตรฐานในการรับรางวัลรับมอบบ้านอย่างนี้เราก็จะดูให้นะฮะเราดูให้เราดูให้เรายินดียินดีเป็นตัวกลางเชื่อมให้นะครับเป็นโครงการที่ดีนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับธอสนะครับหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเรายินดีนะครับวันนี้ผมก็ในนามของผู้บริหารก็มารับมอบอย่างเป็นทางการเป็นสักขีพยานนะครับท่านรองลุงเพชรกำเนิดทองนะครับดูแลส่วนนี้ด้วยผมก็ขอบคุณท่านรองลุงเพชรแล้วก็ผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้ผมดีใจและชื่นใจที่ได้มาทำประโยชน์ให้กับคนไทยด้วยกันที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้ถ้ามีอะไรดีๆถ้าผมมีการแบ่งปันจากภาคอุตสาหกรรมภาคเอกชนจากจังหวัดระยองจากอำเภอปลวกแดงจากกตมาบยางพรผมก็จะนำสิ่งดีๆครับวันนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้มาช่วยเหลือกันต่อไปในอนาคตข้างหน้าแต่ผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้หรอกครับเราอยู่ของเราดีๆดีกว่าไม่มีน้ำท่วมไม่มีอุทกภัยไม่มีวาตภัยมันก็จะเป็นการที่ดีดีกว่ามีการเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยเรานั้นคงไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดนะฮะเราหวังให้เป็นสิ่งดีๆเข้ามาในประเทศของเรานะฮะก็ขอให้ชาวพี่น้องนาหนังนะครับได้รับแรงดลดาลใจได้รับความหวังดีจากเราอบต.มาบยางพรในครั้งนี้นะครับมีโอกาสมีอะไรดีเราก็จะนำมาช่วยเหลือกันต่อไปในอนาคตครับวันนี้ผมขอขอบคุณ ทีมงานของข้าราชการของผมนำโดยท่านเอกชัยกาญจนสกุลชัยท่านผอ.ของการศึกษาและฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยตลอดจนข้าราชการของอบตนาหนังครับท่านนายกขวัญนะครับท่านให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีผมหายเหนื่อยครับวันนี้ได้มาทำทานได้ทำบุญผมก็มีความปลื้มปิติยินดีสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับสิ่งที่ให้นำมาบริจาคครั้งนี้ขอขอบคุณภาคเอกชนภาคโรงงานที่ได้บริจาคสิ่งของมาช่วยเหลือตำบลนาหนังในวันนี้อีกครั้งนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละและปฏิทานธนสมบัติต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีใจมากค่ะ แทนชาวบ้านดงบางเหนือจากหมู่สามตำบลนาหนังค่ะ
บริเวณงานปีนี้นะครับท่านนายกอภิชาติเงินท้วมนะครับได้จัดที่บริเวณวัดมาบยางพรนะครับซึ่งในบริเวณงานนั้นนะครับมีการประกวดหนูน้อยนพมาศแล้วก็ประกวดนางนพมาศและที่สำคัญครับประกวดกระทงสวยงามจากการประดิษฐ์จากธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญครับเรามีมโหรสพสมโภชด้วยนะครับแล้วก็ทางวัดมาบยางพรได้จัดงานเททองหล่อพระนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับว่างตอนไหนมาเที่ยวตอนนั้นครับแต่ที่สำคัญครับ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นวันที่พวกเราชาวไทยต้องร่วมกันสืบสานประเพณีลอยกระทง
วันนี้เรามีส่วนร่วมในการที่มอบบัตรให้กับหนึ่งครอบครัวอีกสามคนนะครับเมื่อปีแล้วผมให้ป้าน้อยไปป้าน้อยแกไปอยู่ประเทศไทยไม่มีบัตร เป็นหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับต้องหาจัดบัตรให้ประชาชนให้แก่คนไทยต้องมีบัตรครับเพื่อจะใช้สิทธิ์ในการยืนยันตัวตนขาดสิทธิ์หลายอย่างในว่าสิทธิ์ด้านที่อยู่อาศัยสิทธิ์จากหลวงที่จะต้องให้ประชาชนที่ถือบัตรนะครับคนไทยครับต้องถือบัตรวันนี้เราภูมิใจนะครับเราภูมิใจดีใจทั้งผู้ให้เต็มใจทั้งผู้รับนะครับน้องธิดารัตน์ทั้งสองคนเป็นลูกสาวของป้าน้อยก็มีบัตรประชาชนจำตัวแล้วไปอ้างสิทธิ์อะไรก็ได้นะครับตอนนี้ประเทศไทยคนไทยต้องมีบัตรเป็นใบเซอร์นะครับจะขอสิทธิ์อะไรต่างๆมีมันต่อไปจะไม่เสียสิทธิ์แล้วไม่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยเป็นนโยบายของอบตมาบยางพรอยู่แล้วนะครับเราตำบลเรานะครับประชาชน สองหมื่น กว่าคนเราจะต้องให้สิทธิ์นั้นโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่อาศัยของเรานะฮะในตำบลมาบยางพรวันนี้เราให้สิทธิ์นั้นเต็มที่เราดำเนินการมาให้เราไม่ทอดทิ้งกันเป็นนโยบายหลักของผู้บริหารอยู่แล้วนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของป้าน้อยอีกสองท่านนะครับต่อไปนี้ท่านจะต้องการอะไรก็มาแจ้งที่อบตเราได้ไม่ว่าจะสิทธิ์เรื่องทำกินที่อยู่อาศัยสิทธิ์ต่างๆที่รัฐให้มาทั้งสามครอบครัวทั้งสามคนนี้จะต้องได้สิทธิ์นั้นนะฮะเพราะเนื่องมาจากว่า มีประชาชนมีบัตรประชาชนนะครับโดยเฉพาะท่านประทีปแสงเพชรท่านเป็นสมาชิกหมู่ที่หนึ่งท่านได้ขับเคลื่อนเดินเรื่องมาให้ตลอดนะครับผมก็ได้ประสานงานจากท่านประทีปแสงเพชรก็ขอขอบคุณท่านประทีปแสงเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไม่ทอดทิ้งประชาชนของตำบลบ้านพรที่ขาดสิทธิ์เช่นนี้ไปนะครับสุดท้ายนี้ผมขอให้ครอบครัวนี้เมื่อมีบัตรประชาชนแล้วก็ให้ได้สิทธิ์ตามที่ต้องการดังที่หวังไว้นะฮะก็ขอให้เป็นคนไทยโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีอะไรที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพรจะช่วยเหลือได้แจ้งเรื่องมาโทรมาหานายกโดยตรงนะฮะนายกยินดีผู้บริหารยินดีสมาชิกยินดีให้ความช่วยเหลือนะฮะยินดีด้วยความเต็มใจนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณข้าราชการโดยเฉพาะกองสวัสดิการนะครับได้ดำเนินเรื่องให้ทั้งครอบครัวนี้มีบัตรประชาชนเต็มแบบภาคภูมิใจนะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้ครอบครัวนี้มีแต่ความสุขความเจริญทำสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาและสำคัญที่ป้าน้อยต้องสุขภาพแข็งแรงนะครับนะวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ